เป็นเหมือนกันบ้างไหม ที่อยู่ดีๆก็คิดถึงกัน
ทำความสะอาดห้องทำไมอ่ะชน
เดี๋ยวมีคนมา
แล้วเขาจะใช้เตียงด้วยเหรอ ใช้หมอนด้วยเหรอ นี่นัดใครเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เสือก
ได้
ไอพี่ป้าบมึงลุก
เลือกผีก่อน
ไอพี่ป้าบมึงลุก
เรียกพี่ก่อน
ไม่
บอกให้เรียกพี่ก่อน
กูบอกว่าไม่ พี่ป้าบกินไหมลาบยโสเลยนะ จะงอนอะไรนักหนาเนี่ยเมื่อคืนก็จัดไป2 ดอกแล้วนะ
แล้วพี่จะงอนทำไม งอนไปก็ไม่มีใครง้อ
แล้วจะง้อคุณป้าต้องทำยังไงครับ
ทำได้เหี้ยดิ แค่เนี้ย ทำให้มันดีๆดิ ดีๆไหนอะลิ้นอะ ไม่เห็นเหมือนเลย ลงไปคานด้วย เอออย่างนั้นแหละคานไปเออ แบบนั้นแหละ <laughs> เออไปอีกแบบนั้นแหละ
มันจะเกินไปแล้วนะ
ไอ้ชน
เธ เคยเป็นเหมือนกันบ้างไหม
ออกมาเนี่ยไอ้ป้าบรู้ยังเนี่ย
ก็ไม่ต้องบอกดิเดี๋ยวก็บ่นอีก
ที่มันบ่นก็เพราะเป็นห่วงปะล่ะ มาแบบเนี้ยกูก็จะถูกบ่นอีกคน
ชนไม่พูดพี่คิวไม่พูดเขาจะรู้ได้ไง
ระวังหน่อย เฮ้ยชน
โอ้ย
ชน ชน
อุ้ย เฮ้ยไปเอากระเป๋ายามา
โอ้ย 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 น้ำมันโซนิก
อ้าว นี่มึงไปหยิบอะไรมาให้กูเนี่ยกระเป๋าพีทเอาไหม
เป็นเหมือนกันบ้างไหม ที่อยู่ดี